ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะปลาทูของเราก็ได้แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ ใช้ปลาทู2ตัวจ้ะทุกคนนะคะ แต่ว่าวันนี้ปลาทูมันค่อนข้างตัวใหญ่อะค่ะ ก็เลยได้เยอะนะจ๊ะค่ะวัตถุดิบครบหมดแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาทำการยำนะคะยำปลาทูใส่มะม่วงแซ่บๆกินด้วยกันเลยจ้า ก่อนอื่นจ้ะทุกคนนะคะ ใส่นะคะพริกป่นนะคะ เอารสจัดหน่อยนะจ๊ะ1ช้อนนะคะ2ช้อนค่ะนะคะ จากนั้นนะจ๊ะใส่ข้าวคั่วจ้ะทุกคนนะคะข้าวคั่ว1ช้อนนะคะ2ช้อนนะคะ3ช้อนจากข้าวคั่ว3ช้อนค่ะนะคะ จากนั้นนะจ๊ะก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่ผงนัวเพิ่มรสชาติหน่อยนะคะ ตามด้วยนะคะน้ำปลาจ้ะนะจ๊ะ ตามด้วยนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะทุกคนนะคะ นิดหน่อยจะเพิ่มรสชาตินะคะ เพิ่มความนัวจ้ะนะคะ ประมาณนี้จ้ะนะจ๊ะ จากนั้นนะจ๊ะบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ ใช้มะนาว1ลูกจ้ะนะคะ เพราะว่าไม่ใช้เยอะ เพราะว่ามี มะม่วงแล้วนะคะ เราจะใส่มะม่วงอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไปนะคะ จากนั้นนะจ๊ะคลุกส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันจ้า จากนั้นนะจ๊ะเติมนะคะ หอมแขกลงไปเลยจ้า ตามด้วยมะม่วงจ้ะนะจ๊ะ แล้วก็ปลาทูจ้ะนะจ๊ะใส่ปลาทูลงไปหมดเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะทุกคนนะคะ ให้เรา ขยำนะคะ ขยำปลาทูหน่อยนึงจ้ะนะจ๊ะให้มัน ละเอียดหน่อยนะจ๊ะ มันจะได้เข้าเครื่องจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ หลังจากขยำปลาทูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยจ้า สูตรนี้อร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะข้าวหมดหม้อเลยจ้ะทุกคน มันจะออก3รสนะจ๊ะนะคะ ค่ะนะคะ เรียบร้อยจ้ะทุกคนนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะ โรยด้วยสะระแหน่ค่ะนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะทุกคนนะคะ ใส่สะระแหน่ลงไปจ้าเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟนะคะ ใส่จานนะคะ กินคู่กับนะคะ ผักของเรานะคะ ผักก็มี เป็น มะเขือม่วงนะคะ ทอดนะคะ แล้วก็ดอกแครทอดนะคะ จ้าทุกคนนะคะมะเขือม่วงของเราที่เราทอดนะคะ กรอบดีแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะจัดนะคะ จัดแต่งใส่จานจ้ะนะจ๊ะ จ้าทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟเลยจ้ะนะจ๊ะยำปลาทูใส่มะม่วงของเรานะคะ รสชาติจัดจ้านนะคะ อร่อยที่สุดเลยจ้ะนะจ๊ะตักเสิร์ฟจ้า วันนี้นะคะ บ้านเหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ